สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไป ชุมชนบ้าน
ชุมชนนี้ก่อตั้งโดยชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสที่อพยพมาจากกรุงศรีอยุธยาหลังจากการเสียกรุงครั้งที่สองในปีพ.ศ. 2310 กว่า 500 ปีที่ชาวโปรตุเกสเป็นชาติตะวันตกชนชาติแรกที่เข้ามาค้าขายและเจริญสัมพันธไมตรีกับชาวสยาม ร่วมรบในกองทัพ จนได้พระราชทานที่ดินและก่อตั้งชุมชนชาวโปรตุเกสและโบสถ์คริสตศาสนาขึ้นที่อยุธยาและต่อเนื่องถึงธนบุรี และสืบเชื้อสายชาวสยามโปรตุเกสมาเป็นชาวชุมชนกุฎีจีนในปัจจุบันค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นวัฒนธรรมทางด้านอาหารค่ะ จะมีท้าวทองกีบม้าหรือว่ามารีกีมา เป็นชาวญี่ปุ่นและโปรตุเกส และเป็นภรรยาของเจ้าพระยาวิชัยเยนหรือว่าคอนสแตนตินฟอลคอนค่ะ เป็นคนเผยแพร่ขนมโปรตุเกสที่ทำมาจากไข่และน้ำตาล ยกตัวอย่างเช่น ฝอยทอง ทองหยิบ ทองหยอด บ้าบิ่น หรือว่าลูกชุบเป็นต้นค่ะ
บ้านกุฎีจีนมีโครงสร้างแบบเรือนริมน้ำของชาวไทยดั้งเดิม คือยกสูงขึ้นเพื่อป้องกันน้ำท่วมได้ อิทธิพลจีนคือการตกแต่งบ้านมักแกะสลักลายมังกรหรือดอกไม้ อิทธิพลโปรตุเกสและตะวันตกคือ บางบ้านมีหน้าต่างโค้งแบบโกธิก การผสมผสานของสถาปัตยกรรมเหล่านี้ทำให้บ้านกุฎีจีนมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ
ปัจจุบันชุมชนกุฎีจีนเป็นเพียงชุมชนเดียวที่ยังคงสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรม ชาวกุฎีจีนประกอบด้วยเชื้อชาติ โปรตุเกส สยาม เขมร จีน และญวน ที่มีความแตกต่างทางชาติพันธุ์และวัฒนธรรมอย่างมาก แต่หล่อหลอมกันด้วยคริสตศาสนา กลายเป็นอัตลักษณ์ของคนกุฎีจีนที่มีประเพณีและวัฒนธรรมต่างจากที่อื่น
แปะหน้าคอมเมนต์